ก่อนที่อาจารย์สมควรทองหล่อ ตั้งใจถ่ายทอดชีวประวัติของหลวงปู่มาโดยละเอียด ซึ่งเรื่องราวของหลวงปู่ ก็ได้มาจากผู้เป็นศิษยานุศิษย์ใกล้ชิดของหลวงปู่ ที่ได้บันทึกเอาไว้เป็นลายลักษณ์อักษร หรือหลักฐานทางวัตถุ และคนในยุคหลวงปู่เล่าขานกันสืบต่อมา ดังนั้นอาจารย์สมควรจึงเห็นว่า เรื่องราวชีวประวัติของหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญนั้น มีเรื่องน่าสนใจอีกมาก จะนำมาวาดเป็นภาพทั้งหมด คงต้องใช้เวลาอีกมาก ท่านจึงนำมาวาดเฉพาะตอนสำคัญสำคัญเท่านั้น ส่วนเรื่องปลีกย่อยที่น่าติดตาม ท่านจะนำมาเล่าให้ฟังณที่นี้เป็นลำดับต่อไป ครั้งนี้เป็นตอนที่สอง
สิ่งที่ทำให้หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ มีชื่อเสียงเลื่องลือในวงการพระพุทธศาสนา ก็เพราะว่า ก่อนที่ท่าน จะได้เข้ามาเป็นเจ้าวัดวัดปากน้ำภาษีเจริญ ก็คือการค้นพบวิชาธรรมกาย และท่านก็ได้นำออกมาสั่งสอนสาธุชน โดยไม่ย่อท้อต่อคำติฉินนินทาหรือการอิจฉาริษยาของผู้ใด เพราะท่านมั่นใจว่าวิชาธรรมกายเป็นของแท้ของจริง ที่องค์พระบรมศาสดาสัมมาพุทธเจ้าได้ใช้ตรัสรู้ธรรม ซึ่งวิชาธรรมกายนี้ก็ได้สูญหายไปหลังพุทธปรินิพพาน ห้าร้อยปี ธรรมกายคืออะไร สำคัญอย่างไร มีจริงหรือไม่ เป็นคำถามที่หลายคนสงสัย ไม่ว่าจะเป็นคณะสงฆ์หรือสาธุชนทั่วไป วันนี้ผมจึงต้องขอนำเรื่องนี้มาเสนอต่อท่านทั้งหลาย ที่จะได้นำไปพิจารณาไตร่ตรองด้วยสติปัญญา หรือนำมาปฏิบัติ ก็จะสามารถรู้ความตอบนี้ด้วยตัวของท่านเอง ว่าคำว่าธรรมกายนี้ หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ท่านได้กล่าวไว้ใน พระธรรมเทศนาของท่านเรื่อง พระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ ท่านว่าท่านไม่ได้บัญญัติขึ้นมาเอง แต่มีคำนี้ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก หลวงปู่ได้อธิบายไว้ว่า พระสิทธัตถะ ทรงกระทำความเพียร อยู่ถึงหกพรรษา จึงได้พบรัตนะ อันลี้ลับซับซ้อนอยู่ในองค์พระ คือพระธรรมกาย มีสันฐานเหมือน พระปฏิมากรเกศดอกบัวตูมมีสีใสเหมือนกระจก ปรากฏอยู่ในศูนย์กลางกาย ที่ว่านี้มีหลักฐานอยู่ในอัคคัญญสูตรที่พระองค์ตรัสแก่วาเสฏฐสามเณรว่า ตถาคตัสสะเหตัง วาเสฏฐะ อธิวัจนังธรรมกายโยอิติปิ ในพระสุตตันตปิฎกทีฆนิกาย ปฏิกวรรค ยืนยันความว่าดูกรสามเถถสามเณร คำว่าธรรมกายเป็นชื่อของตถาคตโดยแท้ และเรื่องพระวักกลินั้นเมื่อระลึกถึงความในอคัญญสูตรนี้ประกอบแล้ว ย่อมส่งความให้เห็นว่าที่พระองค์ตรัสว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรานั้นก็หมายความว่าผู้ใดเห็นธรรม ที่ทำให้เป็นธรรมกาย ผู้นั้นได้ชื่อว่าเห็นเราคือตถาคตเองไม่ใช่อื่นไกล หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆกว่านี้ก็ว่าผู้ใด เห็นดวงธรรมที่ว่านี้ผู้นั้นเห็นพระพุทธเจ้า หรืออีกอย่างหนึ่งก็ว่าผู้ใดเห็นธรรมกายผู้นั้นก็เห็นพระพุทธเจ้า ซึ่งเรื่องนี้ตัวผมเองก็ได้เห็นมากับตัวเองแล้วด้วยการปฏิบัติ ทำไมจึงหมายความเช่นนั้นก็เพราะว่า ขณะนั้นพระวักกลิก็อยู่ใกล้ๆ กับพระพุทธองค์ หากจะแลด้วยลูกตาธรรมดา ทำไมจะไม่เห็นพระองค์เพราะไม่ปรากฏว่าพระวักกลินั้นตาพิการ เมื่อเป็นเช่นนี้ไฉนพระองค์จึงตรัสเช่นนั้นเล่า ที่ตรัสเช่นนั้นจึงตีความหมายได้ว่า แลเห็นด้วยตาตาธรรมดา ก็คือเปลือกของพระองค์ คือกายของพระสิทธัตถะที่ออกบวช ซึ่งไม่ได้อยู่ในความหมายแห่งคำว่าเรา และยังตรัสว่าเป็นที่เน่าเปื่อยอีกด้วย คำว่าเราในที่นี้จึงสันนิษฐาน ได้ว่า หมายถึงกายภายใน ซึ่งไม่ใช่กายเน่าเปื่อย กายภายในคืออะไรเล่า ก็คือธรรมกายนั่นเอง จะเห็นได้อย่างไร ตอบได้ว่า เมื่อเราได้บำเพ็ญกิจภาวนาถูกส่วนแล้ว คือรักษาศีลให้บริสุทธิ์ มีสติอยู่กับตัว ทำใจหยุดนิ่งเบาๆมีอารมณ์สบายสบายเราก็จะสามารถเห็นด้วยตาของเราเอง ก็คือเห็นด้วยตาธรรมกาย คือตาของกายละเอียด ไม่ใช่ดวงตาของกายเนื้อธรรมดาของเรา พระดำรัส ของพระองค์ดังที่ยกขึ้นมากล่าวนั้นเป็นปัญหาธรรมอันมีนัยยะลึกซึ้งอยู่ อันผู้ใดไม่ได้ปฏิบัติธรรมแล้วก็จะเข้าใจได้ยาก แต่ถ้าผู้ใดได้ปฏิบัติแล้วจะตอบปัญหานี้ได้ ด้วยตัวเองอย่างง่ายดาย ไม่ต้องไปถามใคร พระวักกลิคือใคร พระวักกลิคือพระภิกษุที่ออกบวช ก็ด้วยจิตใจ ติดใจในพระรูปพระโฉมอันงดงามของพระพุทธเจ้า มิใช่เลื่อมใสในพระธรรมคำสอน ไม่ว่าพระพุทธเจ้าจะเสด็จไปประทับณที่แห่งใด พระวักกลิก็จะติดตามไปคอยเฝ้าดูพระพุทธองค์ทุกอริยบทด้วยความประทับใจ พระพุทธองค์ทรงทราบดีแต่ก็ไม่ได้ว่ากล่าวแต่ประการใด เมื่อพระองค์เห็นว่าญาณของพระวักกลิแก่กล้าแล้ว จึงตรัสแก่พระวักกลิว่าอเปหิวักกลิ กุเตวักกลิ อิมินา ปูติกาเยนะ ทิเถนะ จงถอยออกไปวักกลิ ร่างกายของตถาคตเป็นของเน่าเปื่อย โยโข วักกลิธัมมังปัสสติ โสมังปัสสติ โยมังปัสสติ โสธัมมังปัสสติ แน่ วักกลิ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรม ธรรมกายโยอหังอิติปิ พระตถาคตคือธรรมกาย พระวักกลิเสียใจที่พระพุทธเจ้าไม่ให้โอกาสใกล้ชิดอีก ทั้งมีวาจาตัดรอน จึงคิดจะไปกระโดดหน้าผาฆ่าตัวตาย พระพุทธองค์ก็ทรงติดตามไปแสดงธรรมโปรดจนพระวักกลิบรรลุธรรม คำว่าธรรมกาย มีปรากฏอยู่อีกหลายแห่ง เช่น ตอนที่พระมหาประชาบดีโคตมี ได้เข้าไปกราบทูลลาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อจะเข้าพระนิพพาน พระนางได้กราบทูลว่าแม้พระนาง จะเคยเลี้ยงดูพระพุทธองค์ตั้งแต่ทรงพระชนเพียงเจ็ดวัน แต่พระพุทธองค์ก็ไม่ได้ทรงเป็นหนี้บุญคุณของพระนางเพราะพระพุทธองค์ได้ประทานธรรมกายแก่พระนาง อันเป็นธรรมะที่ช่วยให้พ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง มีใจความว่าข้าแต่บรมบาทสุคตเจ้า รูปกายที่กระหม่อมฉันได้ให้เจริญแก่พระองค์เจ้า ธรรมกายนั้น อันเป็นที่ยินดีนั้นพระองค์ได้ให้เจริญแก่หม่อมฉัน หม่อมฉัน เพียงได้ให้พระองค์ดูดดื่มซึ่ง รสวารีอันระงับเสียได้ซึ่งความกระวนกระวายใจ มาตรว่าคู่หนึ่งเท่านั้น แต่พระองค์ ยังทรงเกล้ากระหม่อมฉัน ให้ดูดดื่มซึ่งขีระวารีรสน้ำนม กล่าวคือพระสัทธรรมอันเป็นที่ระงับโดยแท้เที่ยง พระองค์ได้ชื่อว่าไม่ได้เป็นหนี้กระหม่อมฉัน จากหนังสือพระอสีติมหาสาวิกานิพพาน พิมพ์ครั้งที่สองเล่มที่หนึ่งหน้าสามร้อยสิบเอ็ด เมื่อครั้งพระอุปคุตเถระทรมานพญามารจนพ่ายแพ้ แล้วก็ได้ขอให้พญามาร เนรมิตพระกายมนุษย์ของพระพุทธเจ้าให้ดู พระมหาเถระได้พูดว่า อันหนึ่ง ท่านจงอนุเคราะห์อาตมา ด้วยสมเด็จพระบรมศาสดาบังเกิดในโลก และ ได้เสด็จเข้าสู่นิพพานเสียแล้ว เราได้เห็นแต่ พระธรรมกาย บ่มิได้ทันเห็น พระสรีระกาย ท่านจงอนุเคราะห์ นิรมิตพระรูปกายแห่งพระศาสดาจารย์ พร้อมด้วยอาการทั้งปวงสำแดงแก่เรา ให้เห็นประจักษ์ กับทั้งพระอัครสาวกทั้งคู่ให้ปรากฏด้วยฤทธิ์แห่งท่าน ในการบัดนี้จากหนังสือพระปฐมสมโพธิกถาของสมเด็จกรมพระปรมานุชิตชิโนรส พิมพ์ครั้งที่สามหน้าที่ ห้าร้อยสิบเก้า และในหนังสือปฐมสมโพธิก็มีข้อความที่เกี่ยวกับธรรมกายไว้หลายแห่ง เช่น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น แม้นปรินิพพานนาน กำหนดศาสนายุคกาลถึงเพียงนี้แล้ว ยังเหลืออยู่ส่วนรูปกายสักว่า พระสารีริกธาตุยังทรงอยู่ ส่วนธรรมกายเกิดด้วยพระทัยอันอนุเคราะห์สัตว์ ซึ่งประชุมชนเกิดณการภายหลัง และยังทรงอยู่ด้วยพระคุณทั้งหลาย ที่เป็นอนัญญสาธารณะ ไม่ทั่วไปแก่ผู้อื่น ที่ทรงธรรมะไว้ ก็ยังปรากฏอยู่ จากหนังสือปฐมสมโพธิ แบบธรรมยุตโดยสมเด็จพระสังฆราชสา หน้าที่สี่ ดังนั้น หลวงปู่จึงได้ดำเนินรอยตามพระบาทของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าออกสั่งสอนเผยแผ่ให้ผู้อื่นได้รู้เหมือนท่าน ท่านไม่ได้หวงวิชาไว้แต่เพียงผู้เดียว ทุกคนจะได้รู้ว่าสัมมาสมาธิที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้เป็นอย่างไร หลวงปู่พยายามทุกวิถีทางที่จะให้คนเข้าวัดปฏิบัติธรรม ยึดพระพุทธศาสนาเป็นที่พึ่ง ไม่ใช่เข้าวัดเพื่อไปขอหวย ไม่ใช่เข้าวัด หรือนับถือพระพุทธศาสนาตามบรรพบุรุษ หรือนับถือก็เพียงแต่ปากแต่ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเลย หรือรู้ก็รู้แบบผิดๆหลวงปู่ท่านทราบดีว่า มนุษย์ทุกคน มีความเกิดเป็นเบื้องต้น มีความชราในท่ามกลางและความสูญสลายในที่สุด เป็นผู้ถูกครอบงำแล้ว โดยความแก่ ความเจ็บและความตาย เป็นผู้หยั่งลงสู่ความทุกข์แล้ว เป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้า เป็นลักษณะของไตรลักษณ์ ได้แก่อนิจจังทุกขังอนัตตา แต่ก่อนที่ทุกคนจะถึงวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ก็จะต้องพบกับความทุกข์บ้างความสุขบ้าง ความสมหวังบ้างความผิดหวังบ้าง คละเคล้ากันไป ขึ้นอยู่กับบุพกรรมของแต่ละคน ความทุกข์นั้นไม่มีผู้ใดปรารถนา เมื่อประสบก็จะดิ้นรนแสวงหาที่พึ่งเพื่อดับความทุกข์ยากเดือดร้อน บางคน ก็มีสติปัญญา พิจารณาหาที่พึ่งที่เหมาะสม บางคนไร้ปัญญาที่จะไตร่ตรอง หลวงปู่ท่านจึงคิดนำวิชาธรรมกายมาเผยแผ่ เพื่อบรรเทาความทุกข์และเป็นแรงจูงใจให้คนหันเข้ามาปฏิบัติธรรม ในโลกยุคปัจจุบันนี้สังคมมีการเปลี่ยนแปลง มีความเจริญทางวัตถุอย่างมาก ผู้คนสนใจแต่การแสวงหาความสุขทางโลก ติดยึดมัวเมาในวัตถุที่มีวิวัฒนาการใหม่ๆที่ออกมาเพิ่มพูนกิเลสจนเกินความจำเป็น จึงมีการแข่งขันในทางวัตถุ จะทุกข์ยากลำบากเพียงไรก็ยอม จะเป็นหนี้เป็นสิน หรือจะหาทรัพย์มาจากการกระทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายก็ไม่เกรงกลัว ผู้นำในสังคมบางคนก็ทำตัวเป็นตัวอย่างในการทำความชั่ว อันประกอบไปด้วยมีความโลภความโกรธความหลงจนหน้ามืดตามัว ไม่เกรงกลัวต่อบาปกรรมอันจะเกิดมาซึ่งนำมาซึ่งความทุกข์ความเดือดร้อนภายหลัง อย่าว่าแต่คนธรรมดาธรรมดาเลย แม้แต่นักบวชในพระพุทธศาสนาในยุคนี้บางรูป ก็มีพฤติกรรมไม่แตกต่างไปจากฆราวาส ประพฤติชั่วผิดพระธรรมวินัยกันมากขึ้น เป็นข่าวไม่เว้นแต่ละวันก็เพราะ มีกิเลสตัณหาภายในใจ ซึ่งจะเป็นช่องทางให้ผู้ที่ไม่หวังดีต่อพระพุทธศาสนาเอาไปใช้โจมตีตามสื่อต่างๆเพื่อให้ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายเอื่อมละอาไม่อยากเข้าวัดทำบุญตักบาตร หรือฟังเทศน์ฟังธรรม บางวัดก็ปฏิบัติไม่เหมือนกับวัดในพระพุทธศาสนา มีทุกอย่างที่จะเพิ่มพูนกิเลสให้กับเพื่อนมนุษย์ แทนที่จะเน้นเรื่องของการให้ธรรมะแก่ผู้มีศรัทธา ในพระพุทธศาสนาเพื่อนำไปประพฤติปฏิบัติ ให้บรรเทาทุกข์เบาบางลงหรือให้พ้นจากความทุกข์ จึงน่าเป็นห่วงว่าอนาคตข้างหน้าถ้าหากองค์กรสงฆ์และชาวพุทธเพิกเฉยต่อพฤติกรรม ของบรรดาเหล่าอารัชชีเหล่านี้ โดยไม่มีมาตรการใดๆมายับยั้งสกัดกั้น วัดในพระพุทธศาสนาก็จะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว แหล่งแสวงหาโชคลาภ แหล่งแสวงหาผลประโยชน์ พอกพูนกิเลส ในไม่ช้าพระธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา คงจะสูญสิ้นไปจากผืนแผ่นดินไทย
เรื่องราวการสร้างบารมีของหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ยังมีสิ่งที่น่าติดตามอีกมาก เช่นอานุภาพของวิชาธรรมกาย ญาณทัศนะอันแม่นยำของหลวงปู่ และอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่มีอยู่ในตัวของท่าน ซึ่งอาจารย์สมควรทองหล่อ จะได้นำมาเล่าขานให้ฟังในตอนต่อไป
ลูกขอน้อมดวงใจก้มกราบบูชา